ก็ ก็ดีนะคะ ก็ต้องมันก็ต้องเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะว่าทำงานทุกวันก็
อืม
ก็เขาเรียกว่าอะไร ทำงานทุกวัน ก็พยายามตั้งสติแล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีในทุกๆวันแล้วก็เชื่อว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ
อืม มันมีอะไรมากวนใจเราระหว่างนี้ไหมพี่หนิง เพราะพี่หนิงทำโปรเจกต์เยอะมากช่วงเนี้ย
จริงๆกวนใจหนิงเหรอคะมันก็คงเป็นความรู้สึกของหนิงเองแหละ
อืม
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ยังไงมันก็รู้อยู่แล้วว่าว่าว่าต้องเจอค่ะอืม
เหมือนความชัดเจนล่าสุดมันเกิดขึ้นเพราะว่าพี่จินไปออกรายการกับพี่เป๊กใช่ไหมพี่หนิง
อืม
ข่าวมาถึงได้ออกมาค่อนข้างชัดเจนว่ามีปัญหาหย่ากันแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่หนิง เออ
ค่ะตาม
อืม
อืม
นั้น
ก็คือตอนนี้มันเป็นข้อตกลงว่าจะไม่พูดเรื่องนี้กันใช่ไหมคะพี่หนิง
หรือว่ายังไงไหมครับ
ก็จริงๆตามที่หนิงสัมภาษณ์ไปอะนะคะว่าหนิงขออนุญาตใช้คำนี้ดีกว่าหนิงว่าน่าจะ มันก็คือเออเป็นข้อตกลงกันนั่นแหละ
อืม
เรียกได้ว่า กระกระดาษแผ่นหนึ่ง
อืม
แลกกับกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง เพื่อให้ให้ให้จินเป็นเป็นอิสระ
อืม แล้วตอนที่พี่จินไปพูดในรายการ พี่หนิงพอเห็นแล้วมันรู้สึกไงคะ มันเหมือนผิดข้อตกลงที่คุยกันไว้ว่าจะไม่พูดเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ณวันนั้นมัน มันก็คือหลายหลายล้านความรู้สึกที่มันที่มันอยู่ในใจอะเนาะ จะปฏิเสธว่าไม่โกรธก็คงไม่ใช่มันมันมันเยอะแยะมากมายที่แบบ หลายๆคำถามจากคนที่รักแล้วก็เป็นห่วงเรา ถามเข้ามาเยอะแยะมากมาย มันก็มีหลายๆสิ่งที่มันอยู่ในใจแล้วก็ อยากจะอธิบายอยากจะพูดไป แต่มันก็ไม่มีความจำเป็น
ค่ะ
อืม
มันมันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่จะว่าแย่มันก็ มันก็คงเป็นแบบนั้น
อย่างอย่างอย่างนะ
พี่หนิงคิดไหมคะว่าเออพี่จินจะพูดออกมาทั้งๆที่เออเรามีการแบบตกลงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้คิดค่ะอ่าฮะไม่ได้คิดค่ะ
อืม ใคร
แสดงว่า
ย้อนกลับไปใครเป็นฝ่ายเริ่ม เป็นคุยเรื่องการหย่ากันก่อนนะคะพี่หนิงคะ
ก็อย่างที่หนิงบอกไปบอกไปอะนะคะว่าด้วยด้วยปัญหาทั้งหมดที่ทุกครั้งที่หนิงเจอพี่ๆหนิงก็จะ
อืม
ขอเวลาทุกคนว่าเดี๋ยวหนิงยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัด ให้ใคร หนิงขออนุญาตใช้เวลาในการเคลียร์หลังบ้านของหนิงก่อนแล้วก็หนิงก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
อืม
แต่มันแต่มันก็ไม่ได้
อืม
จนจนมันมันยื้อกันจนถึงที่สุดแล้ว เมื่อมันไม่ได้ก็ก็ต้องปล่อยให้ก็ต้องปล่อย
อืม
อืมนั่นแหละค่ะ
แสดงว่าทางฝั่งพี่จินเป็นคนขอพี่หนิงว่าให้ไปเซ็นใบหย่าด้วยกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
จุดตัดสินใจพี่หนิงตอนนั้นพอเขาพูดแบบนี้เรา เพราะตอนนั้นทำไมเราถึงพร้อมไปหรือว่ามันมันสิ้นสุดแล้วจริงๆเราถึงตัดสินใจไปหย่า
ณวันนั้นหนิงคิดแค่ว่า ในมุมของของคนที่ เป็นแม่ การปล่อยให้ ให้จินมีอิสระ น่าจะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวหนิงแล้วก็ ตัวลูกหนิงค่ะ
อืมตอนนั้นที่พอพี่พอพี่จินเขาพูดว่า ไปทำสิ่งนั้นอะไรเงี้ยพี่หนิงความรู้สึกตอนนั้นคือชาเลยไหมหรือว่าแบบก็พร้อมอยู่แล้วหรือคิดว่าจะถึงแบบนี้สักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกพยายามยื้อแต่ว่ายื้อแล้วถ้าไม่สำเร็จก็ก็ต้องก็ต้องปล่อยค่ะ
อืม สิ่งที่กังวลของพี่หนิงส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเรื่องลูกเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะพอมันเกิดมาเป็นอย่างเงี้ยในขณะที่น้องสามารถเสพข่าวอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะพี่หนิงตอนนี้เราเครียดหรือกังวลแค่ไหนคะพี่หนิง กับประเด็นนี้
ก็ค่อนข้างประมาณนึงค่ะแต่ว่า เราก็เรียนรู้จากประสบการณ์หลายๆอย่างว่าพอเวลามันมีปัญหา หลายๆอย่างเกิดขึ้นเราก็จะพยายาม สอนลูกเราว่าทุกๆปัญหาไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วเราก็พยายามทำปัญหาตรงเนี้ย ที่มันดูเป็นปัญหาใหญ่มากให้มันกลายเป็นเรื่องเล็ก
อืม
ๆแล้วก็ ถ้าเราทำปัญหาให้มันเป็นเรื่องเล็กๆเราสร้างความสุขในทุกๆวันให้ลูกเรา
ค่ะ
และให้มองว่าทุกๆปัญหาที่ผ่านเข้ามามันเป็นเรื่องเล็กแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเพราะทุกๆคนก็เจอเหมือนกัน
อืม
เราอะโชคดีที่เราเจอหลายๆปัญหาก่อนคนอื่นแปลว่าโตขึ้นไปเราก็จะแข็งแกร่ง มากขึ้นกว่าคนอื่น
อืม
ก็จะสอนน้องแบบนี้
อย่างตัวของข้อตกลงล่ะคะพี่หนิงที่พี่หนิงไม่เคยพูดมาก่อนเลยว่าสรุปแล้วข้อตกลงระหว่างพี่หนิงกับพี่จินอะไรเงี้ยที่จะต้องเซ็นร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะมีอะไรบ้างคะพี่หนิงคะ
สามารถบอกได้ไหม
เอ่อ จริงๆในส่วนตรงนั้นนะคะขอ อนุญาตว่าให้ให้มันเป็นเรื่องภายในแล้วกันนะคะ ว่าว่ามันคืออะไร แต่ก็อย่างที่หนิงบอกว่า ก็ย้ำคำเดิมอ่ะพี่อาจจะ บอกว่าก็คือ กระดาษใบหนึ่งหนิงก็มอบให้ แลกกับกระดาษอีกใบหนึ่งที่ เป็นข้อเสนอของทางจินเอง ก็ขอว่าให้ทำตามกระดาษใบนั้นที่เป็นข้อเสนอของทางจินเอง ที่หนิงพูดแล้วว่าตัวหนิงเอง ไม่เคยเรียกร้องอะไร
อืม
แต่ข้อตกลง ข้อตกลงนั้นคืออะไร
เอ่อในเรื่องของข้อตกลงอะค่ะหนิงขออนุญาตจริงๆว่าว่า ว่าขอให้มันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องภายในครอบครัวหนิงเนอะเอาจริงๆวันเนี้ย พี่ๆถามหนิงทุกคนมีคำถามและหนิงเชื่อว่าคนที่ดูก็มีคำถามหนิงก็อยากจะบอกทุกคนให้หมดไป แต่ สิ่งที่หนิงไม่พูดหนิงถือว่านี่คือสิ่งที่หนิงทำดีที่สุดแล้วเพราะอย่างที่หนิงบอกค่ะว่า
อืม
ข้อตกลงนั้นมันก็คือสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับนิรินทร์
อืม
ไม่มีอะไรสำหรับหนิงเลยนะวันนี้ เรียกร้องทุกอย่างก็เพื่อแค่ลูกเท่านั้นและยอมที่จะเซ็นกระดาษใบนั้นให้ ก็เพื่อ ให้ลูกได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขแล้วตัวหนิงเองก็จะได้ให้ตัวหนิงเองได้ใช้ชีวิตที่ move on ต่อไปให้มีความสุขหนิงมีความสุขลูกหนิงก็จะมีความสุข
แต่แต่ข้อตกลงนั้นหนิงโอเคใช่ไหมคะตัวหนิงเองยอมรับมันได้ใช่ไหม
ค่ะ อืม
ข้อตกลงนั้นเราโอเคใช่ไหมหรือเราแบบ
บางครั้งการที่เรายอมรับอะไรไม่ได้แต่ถ้า ถ้าเรายอมเพื่อให้มันจบหนิงว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่ ที่มันก็จะได้รีบๆจบ
อืม ไม่คาราคาซัง
ไม่คาราคาซังแล้วหนิงก็จะได้
อืม
เดินหน้าต่อไป
อืม
ซึ่ง จริงๆมันจบไปแล้วไงพี่พี่นึกออกใช่ป่ะมันจบไปหลายเดือนแล้ว
ค่ะ เออ อือ ๆ
หนิงพยายาม control สื่อ control ทุกอย่างให้มันแบบจบไปสวยๆแล้วหนิงไม่คิดว่าเรื่องมันจะ มันจะกลับมาผุดอีก
อืม อืม
จากการที่ไม่ทำตามข้อตกลงแค่นั้นเอง
อืม อืม
ซึ่งหนิงก็อึดอัดใจมากๆจริงๆพี่ๆ
อืม
ที่ผ่านมาหนิงก็แบบ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณจริงๆที่ บางวันงานอีเวนต์ทุกคนก็ไปตั้งกล้องรอแล้วหนิงก็หนี
อืม
ล่าสุดเนอะ
อืม
แล้วทุกคนก็ไม่ได้ข่าวโทรมาหนิงก็ไม่รับ
อืม
แต่หนิงก็จะพยายามอธิบายให้ทุกคนฟังทุกคนก็เข้าใจและก็เข้าใจว่าที่วันนี้ทุกคนมาที่นี่เพราะข่าวมันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วหนิงก็จำเป็นที่จะต้องตอบ
อืมพี่หนิงเรียกว่าพี่หนิงออกมาตัวเปล่าได้ไหมคะ
ค่ะ อันนั้นมันก็เป็น พวกข้อตกลงต่างๆพวกนี้ค่ะ เมื่อมันเป็นข้อตกลงในการจดทะเบียนหย่า
ค่ะ
มันก็เป็นข้อตกลงตามกฎหมายแล้วค่ะอือฮึ
พี่หนิงเรียกว่าการหย่าครั้งนี้คือพี่หนิงออกมาตัวเปล่าได้ไหมคะแม่ เพราะพี่หนิงเหมือนให้สัมภาษณ์กันรายการพี่มดดำก่อนในพี่หนิงบอกว่าขอเวลาให้พี่หนิงได้ซื้อบ้านก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนหลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพี่หนิงเหมือนแบบออกมาตัวเปล่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ก็เหมือนข้อสัญญาก็จะมีแค่ลูกเท่าที่ฟัง
ก็อย่างที่หนิงบอกค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ดีที่สุดสำหรับลูกตัวหนิงเอง วันนี้ นี่ไงหนิงก็เดินหน้าทำงาน ทำธุรกิจ พยายามสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง
อืม
พยายามทำทุกอย่างที่เราทำได้ชีวิตคนเราอ่ะ มัน มันมีขึ้นก็มีลง
อืม
เดี๋ยวมันก็ดีเอง
อย่างพอตอนนี้มันไม่เป็นตามข้อตกลงกันที่ให้กันไว้ครับพี่หนิงพี่หนิงจะทำยังไงต่อไปหลังจากนี้ครับพี่
ยังคิดไม่ออกเลยค่ะ
จะจะจะมีการเตรียมฟ้องพี่ฝั่งพี่จริงกลับไหมคะพี่
อืม
ยังยังยังนึกไม่ออกเลยค่ะ
อืมพี่หนิงอย่าง
ยังไม่ได้คิดอะไรไปถึงตรงนั้นค่ะ
อย่างเรื่องบ้านนี่คือพี่หนิง อีกนานไหมคะกว่าจะแบบ move ออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หนิงหรือว่าต้องรอเก็บเงินก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
มันมันคงเป็นแพลนในอนาคตค่ะแต่ว่าอันเนี้ยโดยรายละเอียดอะหนิงเอาเป็นว่าหนิงขออนุญาตว่าว่าไม่ลงรายละเอียดดีกว่าเนอะเพราะว่า โดยโดยการลงรายละเอียดล่ะหนิงรับปากอะไรเอาไว้แล้วคนอย่างหนิงอะเวลาถ้าหนิงพูดว่าหนิงจะทำหนิงก็จะทำ แล้วอะไรถ้าสมมติหนิงทำไม่ได้หนิงจะไม่พูดออกมาจากปากหนิงเลยฉะนั้น หนิงอยากจะตอบพี่ๆทุกคนนะคะอยากจะตอบมากๆอยากตอบให้ทุกคนแบบ มันให้มันเคลียร์ไปเลยแต่มันคือสิ่งที่หนิงรับปากไปแล้วมันไม่ได้หมายความว่า อีกคนนึงไม่ทำตามข้อตกลงแล้วหนิงก็จะไม่ทำตามข้อตกลงไปด้วยถ้ามันเป็นแบบนั้นเรื่องราวมันก็จะบานปลายแล้วมันก็จะไม่จบค่ะ
แล้วหลังจากที่พี่จินได้ออกมาพูดพี่หนิงได้มีการพูดคุยกับพี่จินบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยค่ะ
ยังย้อนกลับ
ยังยังอยู่บ้านเดียวกันไหมคะพี่หนิงทุกวันนี้
อยู่ค่ะ
ย้อนกลับไปในตอนเขาไปถ่ายพี่หนิงก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาไปถ่าย
ทราบค่ะ
เออแต่ไม่รู้คอนเทนต์ว่าคืออะไร
ทราบ
ไม่รู้ว่าเนื้อหา
จริงๆจริงๆโดยตัวหนิงเองหนิงก็พอพอจะทราบบ้างคร่าวๆเพราะว่าจริงๆเทปนี้ เอ่อเป็นจริงๆแล้วเนี่ยติดต่อหนิง
อ๋อ
แล้วแล้วอย่างที่หนิงบอกอะค่ะว่าอะไรถ้ามันเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย
อืม
อืม
ทุกคนจะรู้ดีว่าหนิงจะไม่รับเลย
อื
อืม
ขนาดนี้หนิงไม่รับอะไรเลยหนิงแทบจะไม่สัมภาษณ์เลย
อืม
หนิงแทบจะหนีใช้คำว่าหนี
อืม
ด้วยความเกรงใจทุกๆคนมากๆหนิงยังโดนด่าเลยว่าหนิงพูดมากพูดเยอะ ทั้งทั้งที่ นี่มันน้อยที่สุดแล้วอะค่ะ
อืม
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะพี่เขาจะถ่ายรายการพี่หนิงค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวของพี่จินเองว่าเขาน่าจะไม่พูด
อืม
ไม่พูดอะไร
เรื่องนี้ ในรายการใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
อืม
ได้คุยค่ะ ได้คุยค่ะ
อืมพี่พี่พี่ธัญญาพอทราบไหมครับว่าพี่หนิงแบบ
ไม่
ค่อนข้างแบบรู้สึกไม่ดีกับประเด็นคอนเทนต์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พูดในรายการ
ว่ามันคือข้อตกลงนะ
พี่ธัญญาทราบค่ะว่าว่าหนิงรู้สึกรู้สึกรู้สึกตกใจแล้วรู้สึกไม่ดีมันอาจจะมองเป็นเรื่อง เป็นเรื่องเล็กๆแต่มันไม่ได้เล็กไงคะเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องออกมาคือเรื่องมันจบไปแล้ว
อืม
จบสวยๆไปแล้วไม่มีใครมาสนใจหนิงเรื่องนี้แล้วหนิงเดินหน้าทำงานแล้ว แต่พอมันออกมาปุ๊บมันก็กลับเข้ามาอยู่ในวังวนเดิมๆอีกค่ะ
แสดงว่าพี่หนิงก็ move on ไประดับหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนนี้มันกลับมาทำให้เรารู้สึกเสียใจอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้พี่หนิงมีอะไรกังวลอีกไหม มีเรื่องอะไรต้องกังวลอีกไหม
<laughs> อะไรจะเกิดก็เกิดค่ะ ค่ะ
พี่หนิงให้เวลากับ ความเสียใจครั้งนี้อีกนานไหมครับที่เราจะไปข้างหน้าต่อหรือว่าเราจะแบบกลับมาเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเข้มแข็งแล้วก็เดินไปได้สวยงามเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
หนิงต้องหนิงต้องเข้มแข็งค่ะเพราะว่าชีวิตหนิงมันไม่ได้มีแค่ ตัวหนิงเองแค่คนเดียว
อืม
วันนี้หนิงมี หนิงมีลูกหนิงมีน้องนิรินทร์ หนิงมีคุณแม่ที่หนิงต้องดูแลอยู่หนิงยังมีลูกๆหนิงเองในวงการบันเทิงที่วันนี้วงการบันเทิงเอง ก็ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่มีอะไรแน่นอนทุกคนยังไม่มีความมั่นคง
อ่า อืม
หนิงยังมีทีมงานของหนิงอีก ลูกน้องหนิงอีกที่แต่ละคนก็ยังต้องทำมาหากิน
อืม
หนิงยังมีบริษัทอีกกี่บริษัทที่หนิงต้องดูแลคนอีกหลายๆคน ดังนั้นหนิงต้องเข้มแข็งค่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วก็ส่งกำลังใจดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนที่เผชิญปัญหาหนิงเชื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วค่ะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการพูดครั้งสุดท้ายเนาะพี่หนิงเนาะกับเรื่องนี้
หนิง หนิงหวังว่าจะไม่มีอะไรออกมาให้หนิงต้องต้องพูดอะไรอีกมันจะไม่มีอะไรอีกเลย ที่จะต้องมานั่งพูดกันอีก แล้วทุกคนก็จะต่างคนต่างที่จะ move on แล้วก็มีความสุข ถ้า เราแค่รักษาสัญญาแล้วทำตามข้อตกลงนั้น
อืม
แต่ตอนนี้ต้อง
มันอึดอัดไหมพี่หนิง
ขอแล้วกันเนาะพอแล้ว
โอเคนะ
<laughs> อ่าที่ยังค้างคาอยู่
อืม
ใน part ตรงนั้น
<laughs> อันนั้นมันเป็นส่วนของกฎหมายนะคะ ก็หนิงก็หวังว่าหนิงจะได้รับความยุติธรรมตามสมควรที่ที่หนิงควรจะได้รับ หนิงไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะ แต่วันนี้ชีวิตหนิงพังมากเลยค่ะ
ค่ะพี่หนิงคะแล้วถ้าเกิดหลังจากนี้ค่ะเกิดมันมีอะไรเข้ามาอีกคือเราจะไม่เลือกที่จะหนีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่หนีแล้วค่ะ
คือพร้อมเผชิญ
พร้อมเผชิญแบบที่ แบบของหนิงในวันเนี้ย
อืม
แบบของหนิงในวันเนี้ย ช้าๆ
อืม
ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ
อืม
ณวินาทีนี้ที่ตอบคำถามค่ะตัวเองต้องเข้มแข็งขนาดไหนอะค่ะเพราะดูสีหน้าแววตาวันนี้ก็ยังมีความหลายๆอย่างก็ยังแบบว่าเออเหมือนต้องแบบ ตัวเองเยอะอยู่เหมือนกัน
เฮ้ย พอแล้ว เดี๋ยวหนิงไปทำงาน หนิงได้อยู่ค่ะ ก็ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วค่ะ
อืม
พอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราโกรธไหมคะพี่หนิงเราเหนื่อยกับปัญหาที่เราเจอไหมคะ
เหนื่อยได้ค่ะ คนเราทุกคนโกรธได้ เหนื่อยได้ แต่ว่าบนทั้งหมดทั้งมวลเวลาโกรธเวลาเหนื่อย ก็พยายามช้าๆ เพราะว่าถ้า ถ้ามันโกรธแล้วมันเหนื่อยแล้วมัน มัน มันจัดการทุกอย่างตอนที่เราโกรธแล้วเราเหนื่อยเลยอ่ะ มันก็จะเป็นเคมีทำลายล้าง เคมี เคมีการต่อสู้ แต่วันนี้หนิงไม่มีความจำเป็นต้องต่อสู้อะไรอีกแล้ว สิ่งที่หนิงต้องต่อสู้เรื่องเดียวก็คือทำทุกอย่างให้ดีที่สุดสำหรับลูกหนิง นั่นคือหัวใจของหนิง คือทุกสิ่งทุกอย่างของหนิงค่ะ
โอเค
น้องกอดทุกวันน้องน่ารักมาก น้องพยายามเป็นเด็กที่ดี ก็ฝากว่าถ้าใครเจอน้องก็ ก็ชื่นชมน้องหน่อยเนอะ ให้กำลังใจน้องหน่อย เพราะน้องนาทีนี้น้องก็คงต้องการกำลังใจว่า เอ้ย เขาเป็นเด็กดีนะ ทุกคนเห็นเขาเป็นเด็กดีนะ เมื่อเขาเป็นเด็กดีแล้ว เด็กดีก็ควรได้รับคำชม
พี่หนิงภูมิใจกับน้องนิลินขนาดไหนคะในสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
โคตรโชคดีเลย
อืม
ไม่คิดว่าตัวเองจะโชคดีขนาดนี้ บนความโชคร้ายเนี่ย สิ่งที่โชคดีที่สุดคือลูกแบบดีที่สุด แล้วก็แบบภาวนาขอพรว่าให้เขาเป็นเด็กที่ดีแบบนี้ แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็แข็งแรง
อืม
มีความสุขในทุกๆวัน
โอเคค่ะ
พี่หนิงขอบคุณมาก
ขอบคุณขอบคุณพี่หนิงค่ะ
สู้ๆ
คุณแม่